สบายดีพี่น้องหากกลับออกมาจากปากซองพี่น้องจ๋าจังได้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ช่วยซื้อจักรยานให้น้องหลีด มาฮอดครึ่งทางบ่ไหวพี่น้องขาจนซ้ำเน่าเบิดเพอจักรยานมันทับขาแล้วก็รถเต้นนะมัน เต่งขาบ่ไหวพี่น้องให้น้องหลีดปั่นเฮาก็สิปั่นซอยดอกพี่น้องเพราะ
สีรถเขาก็ไป สีมอเตอร์ไซค์สีมอเตอร์ไซค์เขาก็ไปมันหลายเลย
แม่น มันเลิดไปบักลายหนึ่งก็เลย ซอยกันปั่นดีกว่าว่าบ่ไหวมันทับขา ปั่นมาแต่บ้าน ปั่นยังก่อนนี่
ปั่น
ถ้าก็ปั่นนี่เนาะ
หากระปั่นแล้วนี่ ทางเออ
ผู้ผู้ชมวิวอีก
ส้มวิวอีกสี่หันสี่นี่
เพิ่นก็ดีใจเพิ่นก็เลือกสีนี่เองมันก็มีสีแดงกับสีชมพูแล้วก็สีฟ้าให้นางมักสีฟ้า ให้นางปั่นเมื่อบ้านพี่น้อง
อ้าว
<laughs> ลูกสาวพี่น้องจ๋า ปั่นเมื่อ ใคร วันนี้ปั่นออกหน้าก็สิได้ปั่นมา อืม เด็ดบ่ต้องย่างคอยปั่นก็ได้ดีเด้ยมันเมื่อย
ต้องข้าวก็ได้
คันบ่ไหวบอก
ไว้ไงแม่เป็นคนปั่น คนละเกิดทาง ว้า
<laughs> เจ้ามาปั่นเร็วๆส่งก็จะเปื้อนเบิด คันมีรถใหญ่ก็ก็ก็ดีอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ดีเลยแหละ <laughs> เอาขึ้นท้ายรถใหญ่ไปเลย
จะได้น้องลีด เหยียบเต็มที่ น้องลีดปั่นเต็มที่แล้ว
แม่จนเงาแล้วก็คนเบิ่งเฮาพี่น้องจ๋า
ต้องเบิ่งเนาะ
ในเมืองเขาบ่เห็นเขา แนมเบิ่งเฮากับบัดนี้อัดสามแล้วเอารถถีบ ขึ้นไปทางกลางอีกโอ้เขาว่า สุดยอดเขาว่า
แล้วก็ลิงก็ลิงอีก
ฮอดบ้านนาบ่อแล้วนี่เลย ลอยคาเลยไม่ได้ฟันดน
ลอยค้ายให้แม่มันเปลี่ยน
ห้าสิบเปลี่ยนจ้ะ
เดี๋ยวกันปั่น
เปลี่ยนกันปั่นพี่น้อง
อ้าวพี่น้อง <laughs> น้องนาวเป็นคนปั่นเดี๋ยวนี้ สิฮอดอยู่ไป <laughs> ยอดอยู่บ่พี่น้องเอ้ยสิฮอดไสอ่ะเบิ่งนำกัน ปั่นเองพี่น้องเราบ่มีรถใหญ่เด้เราก็เลยต้องซื้อเอาแล้วก็ปั่นแบบนี้ล่ะ โอ้น้องน้ำปั่นโคตรคือเลยเนาะช่วงนี้น้ำมันแพงก็จะได้ซื้อรถจักรยานแล้วให้น้องน้ำปั่นน้ำมันนั่นมันแพงเด้น้ำมันก็ลิตรลิตรห้าหกสิบบาทเลยได้พี่น้องอยู่ทางลาวเขานะร้อยหนึ่งยังบ่เต็มทางเด้ห้าหกสิบบาทเลยน้ำมันโคตรแพงเลยอย่าแหละพี่น้องสิขายรถมอเตอร์ไซค์ออกก็ซื้อรถถีบมาปั่นซะดอก
เนี่ย
สิฮอดไสเนาะเอาให้มันวิทย์วัดอาจารย์ก็ยังดี
เจ้าเจ้าแบบนี้
โอ้ยบ่ปั่นได้อันนี้เปลี่ยนกันเลยปั่นปั่นรถถีบบ่เป็น
เอาไปไป
อ้าวพี่น้องเอ้ยทะเลนทะเลนไปเอา
ทางดำ
ฮะ
ทางดำก็ดียามครับไว้
<laughs> เอาลดต้นขา
แล้วก็แล้วก็
แต่ยังให้น้องหลีดได้ปั่นเราต้องปั่นด้วยกันเอาแล้วน้องน้ำกำลังเหยียบจำตอนนี้นะ <laughs>
เริ่มเริ่มออกอาการแล้วว่า
เมื่อยบ่
มันลอยมาแล้ว
<laughs> คนบ่ได้ปั่นมาแต่หึงก็ลอยเลย
แต่ว่ามันแต่ว่ามันสั่นมันมันเหยียดได้แล้วมัน
เออ
ลอยมา
บ่ไหวก็จอดบ่ไหวก็จอดเด้อข่อยสิลงปั่นก็ได้ฮอดครัวแล้วให้น้องหลีดปั่นเมื่อฮอดเฮือนเลยได้บัด
แม่เมื่อยแม่เมื่อยมันบอนี่มันล้มถอย
เอออ้าวพี่น้องคือเลยน้องน้ำนี่พี่น้องจะได้หาเงินซื้อจักรยานให้แล้วแหละปั่นออกหน้าซ้อนกันสองคน <laughs> เฮ็ดคอนเทนต์ใหม่พี่น้องไปปั่นจักรยานออกนา <laughs> คืนคืนจังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้รถโต้นคืนพี่น้องไปฮอดบ้านน้ำมูงจะสิปั่นซอยเด้อนี่เด้อสามแยกน้ำมูงจะสิปั่นให้มันฮอดหน้าว่าตัวเองสิปั่นฮอดบ่
ไปไม่ได้เอาไปได้
ได้ข่อยต้องฮอดเจ้าว่าข่อยอันนั้นบ่บ่ฮอดข่อยก็จูงย่างเอาเลยให้มันฮอดโอ้พี่น้องเอ้ยคืออะไรนะ เออสามแยกน้ำมูงผู้ใด เออ โอ้ยห้านน้องอาเต้เด้ ห้านยายเขียวน่ะพี่น้องเขาปั่นให้ฮอดหน้าเลยนะ อย่าแต่รถจักรแต่ขี่น้ำลังพู้นแหละคันเฮาปั่นนะ เรื่องไวนะพี่น้องเอ้ย แต่ยังน้อยนะแซ่บมันปั่นรถถีบเฮาน่ะ โอ้ยปั่นไปก็ไปก็มาสบายแต่ว่าใหญ่มากก็บ่ฮู้แหละ ผู้มื้อนี้เองก็ มีน้ำหนักขึ้นพี่น้องเอ้ย ตะกี้เฮาปั่นไปบ้านห้วยม่วงสบายช่วงนี้ตอนเช้าปั่นไปตอนแลงปั่นมา เข้าโรงเรียนนี่ ตะกี้อยู่บ้านห้วยม่วงนี่พี่น้องนั่นได้หมู่แล้ววะนี่ ส่วนส่วนเราแข่งก่อนนี่เอ้า <laughs> เราก็ปั่นรถถีบคือกันแข่งกันไหมเออ เราก็จะว่าได้รถจักรยานเจอรถจักรยาน โอ้โห <laughs> วิ่งวิ่งเป็นทางเลยตอนนี้ เอา เมื่อยกายน้องหลีดลงไปปั่น หอดครูเอาสนะเอา อีกนิดหนึ่งมันเกินความพยายาม แต่แม่นจะฮอดบ้านนาบ่อแล้วก็ฮอดบ้านนาบ่อฮอดบ้านนาแต้อะไรก็ฮอดหันไอ้เขียวแล้วเฮาสิปั่นให้มันฮอดนาบัดนี้ เบิ่งนี่พี่น้อง ข้าวก็บ่ทันได้กินได้จุมเฮานะพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ยังบ่ทันตกท้องจักเม็ดเลย เอาไปขายยัง อืมเริ่มซ่าลงเลยพี่น้อง อะไรพี่น้อง อยากขี่น้ำก็ขี่ให้บ่ไหวก็ขึ้นรถแล้ว ตอนนี้ บ่แล้ว เอาลงแล้วบ่เอาขึ้นได้สีรถจนหมุนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าอะไรวะท่านบอกว่าจะเอา ให้ห้ามกินรถน้ำเจ้าพาเมื่อห้ามกินรถเถอะเนาะ
เออโยโยโยเออพี่น้อง คักคักพี่น้อง อ่าลงลงมานี่พอแล้ว เปลี่ยนกันอีกพี่น้องเอ้ย ลงลีด เหงาบ่
พี่น้องเอ้ยหิวข้าวเลย
หิวข้าวนั่นติบ่ดี
ลอยขากันเลย
ไปซิ่งลีเด้
คืนนี้ต้องนอนแบบ มันที่บ่มีแห้งอะ ยังไงยังไงพี่น้องเอ้ย
น้องหลีด ปั่นซอยกันพี่น้องยันยันน้องเมื่อยเด้ ยันเมื่อยก็เลยซอยกันน้องน้ำลงไปซอยก็ได้อยู่ประมาณกิโล กิโลกว่าๆนี่แหละ ก็ไกลก็ไปบ่ต้องแนมหลังแนมหน้าอย่างเดียว
ซิ่งเดซิ่ง น้ำก็ไปให้ตกถอดจัก
น้ำก็บ่ได้ตกท้องข้าวก็บ่ได้ตกท้องพี่น้องเอ้ย
เป็นสิทอดชีวิต
แม่น อ่านมันสูงโพดเมื่อเดี๋ยวสิได้เอาลงให้เพิ่นอีกนะ
ข้างล่างนี่ยังว่ามันตาม
อืม
มันเหยียดขาเลย
แล้วไปเบิ่งต้นเฮาปั่นพี่น้อง
บ่ไหวพี่น้องจ๋า มาซื้ออัน น้ำ กาบ่เสือ กับปิ้งจามไปกินไปพี่น้องบ่ไหวแห้งหิว ฮอดบ้านน้ำมงฮอดบ้านน้ำมงเลยพี่น้องจ๋าจักหน่อยก็ฮอดหัว เป็นจังได้
เออ
<laughs> เหนื่อยบ่
ผูมันซิ่งเอาไปลุงเอาเอาไปตามรถจักรเขาหน่อยเนาะ เอาเอาหาสิหัวขวัญ
ซิ่งแล้วซิ่ง
สิ่งไรหาด้านโค้งไฟมีรถใหญ่ หลีกท่านเนี่ยนะ
ซิ่งเลย
หลีกเพิ่นก็หลีกท่านแล้วบัดลงลงลงคลองบัดนี้ไปตาม เพื่อนเขาเขา อันนั้นแล้วบัดนี้เนาะ สมุดเอา
ไปฮอดหน้าเลยเนาะ น้าเพิ่นสิดีใจบ่
เพิ่นเมื่อย
น้าเจ้าก็ได้หมู่ปั้นเลยเด้
เพิ่นเริ่มเมื่อยแล้วบัดนี้
มาซอยบ่ มาดูช่อง
เอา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 ไปตามไข่เอา
ตั้งใจจ้ะ
โอ้โห
อ่า
ลุง บ้านขี่รถจักรมาลุง
จริงจริง ปวดขาแหละเนาะ ไป เท่านี้มาถามผมมีขายไม่ได้ขายอยู่กับช่องเลย เขาถามว่าไปมาใช้ไปมาจากช่อง ป้าโทษค่ะว่า เออวันนี้เปลี่ยนวันนั่งแล้วนี่
เนี่ย
บ่แม่นเนยมาลัดระบอกแคมทาง
เฉย
อ่า เจ้าก็อย่าให้มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาได้กว่า ให้มันซื่อๆ ไว้ว่าเอาไว้ให้น้องหลีปั้นช่อยฮอดเที่ยงหน้า
ไว้เป็นว่าเป็นบ่ ไม่ได้เข้าไปเลย
เข้ามาได้ใช่ก่อน ปั้นรถถึงไปกระทะ
ตะกี้ตีนดำกลายเป็นตีนแดงแล้วบาดนี้
แม่น
ก็เป็นหอยเนาะ
อ้าวสิฮอดเลยนะ ฮอดเที่ยงหน้าเขาแล้ววันนี้โอ้ย
ถูกมันไปก่อนหมู่อีกได้
วิ่งวิ่งวิ่งนะ
ส่งสัญญาณของน้องเนยเพิ่น
ส่งสัญญาณให้ลูกสาวเพิ่น ฟันขึ้นนอนที่มันดู เป็นไงเป็นไง ตะคริวกินขาบ่ เริ่มแล้วเริ่มออกอาการแล้วพี่น้อง
โอ้ย
เออ เป็นตะเมื่อยน้ำน้อยน้องแม่มวะ
ใส่เนยใส่บาด เนยเอ้ยอยู่ใส่น้องเนยเนาะ เนยเป็นกัน
หยุดก่อนวันนี้หอดเถอะ
มาเที่ยงแล้วปะลุง
สิเป็นลมจ้ะพี่น้องจ้า หลังจากกลับมาหอดก็พากันกินปั่นข้าวบัดนี้ เบิ่งสภาพแต่ละคนก็เหงาเติบหนึ่ง ระยะทางก็ไกลเติบโอ้ยว่ะ บ่ไหวมันทับขาสำเนาเบิดแหละขาก็ได้
ที่รถก็จมป้ายเบิร์ด
ถ้าก็มาปั่นข้าวอัน กินปิ่งจามมาก็หนึ่งเฮ็ดต่อพี่น้อง จังได้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ซอยซื้อ
สวัสดีพี่น้อง รถน้องลี
จัก จักรยานให้น้องหลีแต่พอได้ขี่ไปโรงเรียนแล้วก็ขี่ออกมาหน้าเนาะจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่ดาเนาะ ทางฝั่งไทยแม่ดาเพิ่นนั่นแหละ
ขอบคุณหลายๆเด้อได้ชื่อ
ขอบคุณค่ะ <laughs> และมาฮอดนี้ก็สิได้ลาและขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้า
สบายดีปะลุง
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
หิวบ่ <laughs> รถต้นข้าวเป็นยังดอกดาวเอ้ย
ยังปันแห่งกระใหญ่ค่ะ
บ่ <laughs>